กับสบายดีจ้าพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กำลังว่าได้กินข้าวเช้าซ้ำพี่น้องเอ้ย ได้อัน ได้ข้าไก่มากับได้แหนมมาสิมาปิ้งพี่น้อง ปิ้งกินข้าวต้นเช้า พี่น้อง <laughs> มือดำเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นยัง
อ่ะ
บ้า
อย่าอย่าอย่า อันนี้จับจับกล้องให้นะสิล้างมือ พี่น้องเลยค่ะค่ะค่ะเอาคุณเห็ดสินี่ เห็ดเอียงไงปิ้งไก่กับเห็ดแหนมนี่เนาะ
อืมทอดเอาดิไก่นะ
อ่ะทอดบ่เฮ้ย
อืม
อ่ะขอบูบูทอดสนิทบ่
เออ
เพราะว่าแหนมก็ใส่ทอดเอา
อะไรคือละง่ายแท้น่ะเห็ดดีกว่า
โอ้ยมันเห็ดขวดคือเนาะ
กระทะมีหูพี่น้องมีง่วง เราเรื่องมากระทะตัวนี้ ง่ายตัวนี้มาใส่ตัวนี้ มันยังขักว่าซ่านมันยังกรอบว่าซ่าน
แม่นพี่น้องมันกรอบกระทะแบบนี้ใช้น้ำมันเขาดิ
นี่
สิมาทอดไก่พี่น้องเลย เอาใส่ไก่ดิ
นี่หัวจะ
สิบริตัดบ่เลย ฮะ
ทอดยังตัดไว้บ่เดี๋ยวตัดก่อน
เขาจะตัดก็เลยเป็นทอด
โอ้เป็นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เป็นพี่น้องเป็นโอ้
<laughs> คนเก่งนะพี่น้องเนาะ
โอ้ เป็น
เนี่ยบอกไก่เว้ยสิมาเป็นอะไร เอาพี่น้อง แห้งคักเลยพี่น้อง ไก่ซื้อมาแต่ห้านพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเอือบให้แล้ว
เอือบคือมักพี่น้อง
แม่นแหละเอือบขึ้นมาเลยพี่น้อง
<laughs> บอกคือแบบบ้านเราแบบ บ่สุภาพเลยเนาะ <laughs> เอือบ
ไม่ใช่ปุ่ม ใช่ปุ่มไหม แล้วเราไปเดิน สิมาทอดไก่พี่น้องมื้อนี้ มากินน้ำดาวเรืองได้พี่น้องเด้อ กูซื้อกับบไดกินไก่แต่โดนเลยเลยนี่พี่น้อง เนาะเอ้ย
อืม
เพราะว่า เอาลงก่อนตอนหนึ่งโอ้พี่น้องเอ้ยพดผักเลย ผ่าน ผ่านอยู่เพื่อนเบาไก่นี่พี่น้องอยู่เพื่อนยานี่ คักอีนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาเมื่อใส่นะเนาะสองสามสอบนะอ้าเสียงทำไมเจ้าบริยินเสียงว่าว ทอดไก่มันจูตาขนาดเลย อ่ะ อีแม่อย่าหัวใหม่ขีด <laughs> อย่าหัว เรียบร้อย
สร้างเคียงได้ไหมครับ
ให้บ่อนบอกว่าเอากระต่ายขี้เหนียวมาใส่อย่างนี้เนาะ หญ้าเพิ่นสีอันนั้นได้พี่น้อง เฮ็ดเฮียนเฮือนครัวใหม่อยู่
<laughs> เราที่ถูบแล้วตัวนี้
หญ้าเพิ่นจะเอาน้ำมาใส่เนาะเฮ้ย
อืม
เฮ็ดเอียงอันนี้นะ ที่เห็นบ่ตัวนี้
อืม
ปีน้อยเธอขอปีนี่
โอ้ยกับเขาวก็ไม่มีเนาะ ยังนะเฮ้ย ยังนะเฮ้ยยัง
แหนม
แหนม
อืมคล้ายๆห่อสมหักบ่แม่นห่อสมพี่น้อง งานนี่เราบอกคันถ้าเราเห็นสองคนนี่เราบ่กล้าขึ้นมาแล้วอย่ามันล่มเมื่อนะ เราอยู่กับเจ้าเราข่อยขึ้นมาแล้วมันโยมอยู่แล้วไล่ลงเลย เพิ่นย่านมันล่มพี่น้องเอ้ย กำลังโผดพี่น้องเอ้ย หมอค้างเขาใส่หมอค้างตัวนี้พี่น้องมันโผดไว้หมอค้างตัวนี้มันโผดง่าย
ลุงเผายัง
โอ้ยหนาวแห้งบ่ลูกหลา
ลุงเผานะ
น้อง
ยังลุงเผา
รองเท้า ลุงเท้าอยู่ มื้อนี้เราเรื่องกะสิมาทอดไก่พี่น้องเอ้ยทอดไก่แซ่บๆพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆเนาะที่เขามาเบิ่งส่องดาวเรื่องตอนนี้เด้อก็ขอบขอบใจหลายๆเด้อ เรื่องกะ ได้มีโอกาสเข้าครัวพี่น้องมื้อนี้นะ รู้สึกว่าย่าเพิ่นก็เฮ็ดกินให้หลายแล้วก็เลยอยากเฮ็ดกินสู่เพิ่นกินพี่น้อง ตอนนี้เฮากันแล้วพี่น้องอันนี้สิเป็นขัวซี้นหมูพี่น้อง อันนี้สิเป็นแกงไก่แล้วเฮาก็สิมาปิ้ง แหนมอีกพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อท่านผู้ชมป้าลุง ตอนนี้กำลังพดอย่างดูเดือดเลยพี่น้องเอ้ย แหนมนี่เฮาสิทอดได้อยู่บ่วะพี่น้อง ดาวเรืองคือสิงอปิ้งแท้วะ หากคือสิได้ปิ้งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนี่สิบ่ได้ทอดดอก
เอา
ฮะ
บุ้งตีนไปไหน
ทงตีนบ่มี
เอา เห็นได้ลูกที่ไหน
บ่ใส่ก็ได้ให้เรานอนอยู่ในนะบ่ได้หนาวไปได้ดอกเสือส่งกระดุงเต็มอยู่ น้องแบงอย่าใส่ทงตีนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรื่องผ่านบ่ได้เอาทงตีนมาเนาะเพราะว่ามันยามร้อนทงตีนก็เอาเมื่อบ้านเมื่อพี่น้องเอาเมื่อปักซองเมื่อ มื้อนี้ก็ดาวเรืองก็ยังอยู่บ้านนาโมงพี่น้องประมาณ ช่วงเช้าพี่น้องประมาณตอนหาหกโมงกินข้าวแลงแล้วก็สิได้มานอนปักซองเพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้ลงขายห้านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าลูกก็ไข้แน่แล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็เลยว่าสิได้ลงห้านขายเครื่องเนาะพี่น้องพอได้เงินซื้อกับข้าวพี่น้องเอ้ย ฟ้าพี่น้อง พดแห้งแท้พี่น้องผู้บอกมันคือพดแห้งพี่น้อง แล้วเรื่องเอาไม้ใส่พี่น้องมันนานสุดหลายพี่น้องเอ้ย นานสุกหลายเอาไม้ใส่ซะ เพื่อมันจะได้สุกไวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าครอบครัวบ่าวไก่เพิ่นก็อยากข้าวเลยเดี๋ยวเราเรื่องสิมาอุ่นอันนี้อีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดก่อนมันอยากอันอันอะไรเนาะ มันอยากเย็นเลยพี่น้องเดี๋ยวสิมาอุ่นอีก เรื่องก็สิกลับบ้านเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยถืออาสาเฮ็ดแนวกินเนาะให้ครอบครัวบ่าวไก่กินตอบแทนที่เพิ่นเนาะดีกับดาวเรืองแล้วก็ดีกับลูกๆแล้วก็ อันเพิ่นเฮ็ดอาหารการกินให้ ลูกๆกินเนาะน้องแบงน้องมี่คืออยากกระป๋อกระปูชาวนางหรือว่าปู่เพิ่นก็ไปขุดกระปูให้พี่น้องเอ้ย ดาวเรืองก็ดีใจเนาะแล้วก็ซาบซึ้งหลายเนาะที่เพิ่นดีกับเฮาขนาดนี้เนาะบ่ฮู้ว่าสิหาสิหาได้ดีส่ำนี้น่ะอยู่ไสพี่น้องเอ้ย ขอบขอบคุณชาวนางแล้วก็ขอบใจปู่หลายๆเนาะขอบใจย่าขอบใจครอบครัวบ่าวไก่แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งส่งดาวเรืองเนาะก็ขอบคุณมากหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อ ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ครอบครัวบ่าวไก่เนาะดีกับดาวเรืองขนาดนี้ อันนี้ก็ใกล้สิแล้วและใกล้สิสุกแล้วครอบครัวบ่าวไก่เพิ่นก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิมานั่งกินกินข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ทอดไก่แล้วก็ขัวหมูพี่น้องเฮายังสิมาปิ้งอันนี้พี่น้องปิ้งแหนม ปิ้งหาอันพี่น้องเอ้ยยามบ่พอกันกินแล้วก็ย่าเพิ่นเฮ็ดแจ่วมักเล่นอยู่พี่น้อง
ไม่เจ้าเล่นกูขับตำแตง
กินน้ำกันนะพี่น้องเออตำมักแตงเลยไอ้เบาะ นี่ ดีแหละมันลายแนวก็ดีแหละ ทอดไก่พี่น้องสู้สิซุกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย บุซุกก็จำเป็นแหละพี่น้องหักซุกอยู่หักเห็ดอันละไรผัดแล้วมันกรอบแห้งบอกไก่เพิ่นผัดสิกินยากเพิ่นแขวเล็กพี่น้อง มันก็เป็นหัวซี่ขอสิเอือบตื่มขอแล้วจาง แนมค่ะพี่น้องเบาไก่เพิ่นสิตำมักแตงพี่น้องเอ้ย อ้าผู้บ่าวขอยำ เอาคือยำนี่แหละเฮ้ย ก็เถ่า
อืมยำนี่แหละ แตงก็ยำในนี้ตัวเนาะ
ก็แล้วขอพยำขึ้นมาคุกไง
อืม
เบาไก่เฮาหนาวแห้งพี่น้องมื้อนี้ แห้งบ่
อืม
อือว่าซั่น
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ลมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็
เขามีเวียกพี่น้องเอ้ยอยู่ในโมงพี่น้องพี่น้องเนาะพี่น้องนี่เขามีเวียกหลายหลายวันนี้ เขาเลยบ่ได้เมื่อบักสอบพี่น้องเอ้ยบ่จะเอามัน
แม่น
อ่าเด้อพี่น้องเด้อถิ่มน้ำถิ่มการเด้อพี่น้องเด้อสิเวียกงานเด้อแต่เขามีเวียกอีหลีพี่น้องเอ้ยแต่ แต่เขาว่าบ่ได้เนาะว่าเขาเวียกหยัง
มื้อแลงก็ได้เมื่อแหละพี่น้องเฮามีเวียกเฮาจึงมานี่ถ้าเฮาบ่มีเวียกเฮาก็บ่ได้มาดอกคือมาหลินมาหัวมาย้อเฮาก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยขายเครื่องเอาเฮาแฮงอยากลงหาดลงหอพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ก็บ่จำเป็นก็บ่ได้อยากปิดหาดปิดหอดอก อันนั้นก็สิมาทอดอันแหนมพี่น้องเอ้ย ตำหมักแตงพี่น้องเอ้ย ตาแสบเด้อเราเห็ดตาแสบเด้อเบาไก่นี่พี่น้อง เพิ่นเห็ดเป็นเมิดแต่พี่น้องอาหารตั้งแต่แบบเพิ่นขี้ข้านซื่อๆพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่เพิ่นขี้ข้านซื่อๆว่ะว่าแล้วบ่ซะนั่งเลยปีม
กำลังสิดีว้าวเลย <laughs> แล้วสุดท้ายขี่ข้านซะ
<laughs>
เห็ดเป็นบืดว่าซั่น
เออมีละเออเออมีละ
เห็ดเป็นบืดสุดท้ายกำลังสิดีพี่น้อง พอขี่ข้านแล้วโอ้ย
<laughs> ดูดูมือนี่พี่น้องดูมือเดียว <laughs> ดูมือเดียวพี่น้องจ๋า เราหยอกซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เบาไก่นี่ขับบ่ดุอยู่น้ำดาวเรื่องบ่ได้พี่น้อง ดาวเรื่องเป็นคนแบบ บ่มักคนขี้ข้านพี่น้องเอ้ย คันเบาไก่บ่ดุนี่ก็อยู่น้ำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันก็ดุ ดุแน่แหละพี่น้องจึงอยู่น้ำกันได้นะพี่น้อง
ใส่บเด็กเลย
ปลาแดงนะเมื่อแล้วที่รัก
นาง ประเด็กไอ้เนี่ย
เล็กปิ้งแล้วแล้วชะนาง
เอาประเด็กไอ้เนี่ย ประเด็กไหน
เล็กปิ้งได้แล้วแล้วซ้ำชะนาง
พุ่งเลย
เริ่มการปิ้งพี่น้องจ๋า ย่าเพิ่นเอาไปอันนะพี่น้อง สิแล้วแล้วว่าตำหมักแตงนี่เออถ่าอันไหนอยู่ แอมต่อจ้าพี่น้อง ปิ้งไข่ไข่ห่อส่งพี่น้องเอ้ยแหนมนะ แซ่บได้พี่น้องเราเรื่องมากเลยกินแต่นี่หน่อยจะเท่าใหญ่พี่น้องพอเข้าเจ้าเห็ดแต่โดนๆแหละนี่นะ อาสะเห็ดตีหน่อยจนใหญ่ๆแท้เขาหักกะเห็ด <laughs> เอาไก่กับท่วงแล้วนะพี่น้องเนาะบอกไปถดถีบเลยพี่น้องเอ้ย ทอดไก่แล้วก็ ขวดซีนหมูพี่น้องแล้วก็ ปิ้งแหนมแล้วก็ย่าเป็นเห็ดแจ่วมักเล่นแล้วก็เบาไก่ตำมักแตงป้าพี่น้องกินข้าวพร้อมครอบครัวไอรีอรอได้พี่น้องมื้อนี้ ตาสิม่วนตาสิมีความสุขพี่น้องเอ้ยไผบ่เบิ่งคลิปกินข้าวมื้อนี้ถือว่าพลาดแห้งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดาวเรืองกับเบาไก่เป็นคนเฮ็ดอาหารพี่น้องมื้อนี้ ถ้าเบิ่งคลิปตอนกินข้าวอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บนัว